ผมชื่อเสน่ห์จุฑาเพชรอยู่ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี มีปาล์มมั่งมียางมั่งมีทุเรียนมั่งมีมังคุดมั่งไม่เยอะแต่ว่าอย่างนี้แต่ว่าแต่มันหลายอย่าง ยูคาน่าจะประมาณสี่สิบปีแล้ว ก็แล้วแต่ว่าไม้เราอายุให้มากขนาดไหนถ้าถ้าสองปีครึ่งอยู่ขนาดนี้ก็อยู่ประมาณประมาณหมื่นห้าตอนนั้นตอนนี้นะ ถ้ามาถึงถ้าเอาไว้อีกมันก็มันก็ขึ้นไปอีกขายมากๆก็ถ้าใหญ่ๆก็แปดเก้าปีก็อยู่ประมาณไร่ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นต่อไร่ ก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่มั่งแล้วก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ของกทมมั่งคือผสมผสานกันไปแต่ว่าจะมาหนักปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์กทม เพราะว่าราคาย่อมเยาเหมือนที่เขาพูดว่าราคาหารสองคุณภาพคูณสอง ก็อยู่ประมาณสี่ปีแล้ว ก็ดีอยู่จากประมาณสิบห้าตัน ก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้มาช่วยก็อาจจะเป็นยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดถึงสามสิบ หนึ่ง อย่าให้รกสองต้องใส่ปุ๋ยทุกปี คือ การดูแลเนี่ยคือมันไม่รกเราใส่ปุ๋ยการเราปลูกปล่อยเราไม่ได้ดูแล คือมันก็ได้มันก็ได้ไม่เท่าที่ควรสมมติว่า เราจะได้สักสิบบาทเนี่ย ตัวนั้นก็อยู่ประมาณได้ประมาณสามบาท ที่เราไม่ได้ดูแลมันก็ต่างกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะยูคาเนี่ยปลูกได้ปลูกได้ทุกดินเราก็ไม่เลือกที่ดินว่าแปลงไหนแปลงไหนขอให้อย่าไปปลูกในน้ำก็ที่มันแฉะมากๆ ผมผ่านงานตัวนี้มาประมาณประมาณสามสิบประมาณสามสิบห้าปีเกินๆอ่ะผมว่าคุณภาพ ไม้ เค เจ็ด ของดับเบิลเอตัวเนี้ยมันเป็นยีนที่สุดผมว่าอยู่ในในระดับเหยียบเหยียบห้าดาวเอาคุณภาพอย่างนั้นเลยไม้ตัวนี้นะเพราะทุกทุกวันนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยผมก็ยังใช้ไม้ตัวนี้อยู่ ก็ต้องศึกษาก่อนว่าคนจะมาจะมาทำการเกษตรเนี่ยความมานะมีแค่ไหนตากแดดทนแค่ไหนความขยันมีแค่ไหนมันมันมันต้องเกี่ยวกับตัวนี้ก่อนถ้าตัวนี้ผ่านทุกอย่างมันก็จะไปเองความรู้นี่ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะประสบการณ์การปลูกเนี่ย ของพวกเนี้ยมันจะเป็นอาจารย์สอนเราเองก็ฝากไว้ด้วย คนรุ่นใหม่ๆที่จะมาทำการเกษตรอ่ะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าอยากมาดูงานเนี่ย มาได้เลยมาที่ หาผมเนี่ยบ้านแก่งนิสอเนี่ย มาดูงานได้เลยว่ามันเป็นยังไงผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านสวัสดีครับ